สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกสิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะออกอากาศวันที่ สิบแปด มีนาคม หกสิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะพอดีพอเพิ่นว่างยามกลางคืนค่ะ น้ำเชียกะ สิไปตามแนวทางของพ่อเจริญศิลป์ค่ะเลขล่างนะคะเพิ่นบอกว่า ปล่อยตองหวดไปเลยน้ำเชียเดี๋ยว คนจะว่าไปหลอก เอ่อที่อื่นมาค่ะท่านผู้ชมค่ะแน่นอนว่าค่ะท่านผู้ชม โอ้วิ่งแปดค่ะ วิ่งแปด แปดเจ็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะสี่คู่เลขออกเจ็ดแปดวิ่งก็สุดยอดแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เอา ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อเจริญศิลป์น้ำเชียก็ขอขอบพระคุณพ่อที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม อ่า สำหรับเลขอาจารย์ผู้ล่อก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขอาจารย์ผู้ค่ะ เลขอาจารย์ผู้เนาะค่ะท่านผู้ชมกับพ่อเจริญศิลป์ อู้แน่นอนแน่นอนค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม งวดเก่าค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ผู้ว่ารอก่อนขอดูเลขดับ พ่อชลบุรีก่อนค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมไปฟังพ่อเจริญศิลป์ว่างวดนี้เพิ่นจะได้ตัวใดเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อเจริญศิลป์น้ำเชียก็ ขอขอบพระคุณพ่อที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีหวัดดีน้ำเชี่ยเขา
ค่ะกินข้าวแลงกับหยังพ่อ
บ่ทันได้กินบ่ทันได้กินกินข้าวค่ำก็เลยเห็นเอ่อบ่อยาก
ห่วยสิบ่ได้กินดึกพุ่นบ่พ่อบัดนี้
เออแน่กินก็มีอยู่ดอกแต่ว่าบ่อยาก
มีตู้เย็นบ่ล่ะพ่อ
ก็บ่มีแหละเนาะ
<laughs> พ่อเพิ่นพา อ่าแม่ใหญ่มารักษาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะก็เลยถามข่าวพ่อ
เออเว้าแฮงก็บ่ได้อั่นเออแนวมันอยู่ในบ้านเนาะ
โอ้
ดีแน่แต่ว่ามันอยู่เอ่อเฮียนเพิ่นอยู่ทางตรงดอนล่ะวะ
โอ้
ยินอยู่บ่เว้าซ้ำ
ได้ยินพ่อได้ยินเสียงดีอยู่
เว้าแฮงบ่ได้เด้
แสดงว่าสัญญาณอยู่หม้องหันดีอยู่คันว่าจั่งซั้นพ่อ
เออสิแม่นตัวซั่น
อัน แต่ว่าข้างๆเรือนก็มีเรือนคนบ่พ่อ
มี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 อยู่
อืม ระวังเพิ่นนั่นแอบฟังบัดนี้
เฮียนเพิ่น ติดกันกับวัดเนาะ
พ่อ
บ่บ่บ่อยู่ไกลอยู่ดอกอยู่ไกลอยู่
ระวังเพิ่นแอบฟังมื้ออื่นเช้ามาเต็มขอเลขเด้อพ่อ
บ่บ่บ่อยู่ไกลอยู่ดอก
ค่ะ
มันอยู่นอกทุ่งนี่มันอยู่สู่ทางทุ่งนา
ลมบ่พ่อเดี๋ยวนี้ฝนตกบ่
บ่ตกเด้อยู่นี่บ่ตกเด้
อันของน้ำเชี่ยตกดิพ่อหัวกะเซา
โอ้ยลูกชายก็โทรมาอยู่ว่าอยู่สว่างก็ตกว่าซั่น
อืมฝนตกบ่ทั่วฟ้า
จักมันหูยินจักมานำไผล่ะมันโทรมาถามพ่อว่า ฝนตกบ่อยู่บ้านห้วยบ่ตกเด้พ่ออยู่หนองหานพี่เด้ซั่นดอก
อืม ค่ะ อันเป็นตานอนหลับบ่มื้อนี้
เอา มันก็สิบ่หลับบ่
<laughs> โอ้ยค่ะ
พัดลมก็เอาขึ้นไปเปิดก็พัดลมห้างบัดแม่บ่หลับก็บ่หลับย้อน
พัด
พัดลม
เสียงพัดลมเอาคือเอาพัดลมห้างมาพ่อ
เอามันก็บ่ได้เอามาแต่เฮียนเอามาแต่เฮียนอันเดียวมันย้ายเอาไปเปิดเนาะ
พ่อคลิปนี้เราสิปล่อยเลขล่างก่อนแม่นบ่ค่ะ
อืมแม่นๆเอาเลขล่างล่ะหาพี่น้องมักก็พอได้ไป หาลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
<laughs>
โอ้ค่ะแม่นค่ะอีหลี
เวลาบัดรอมื้อสิออกเวลาจังก็เอาโค้งสุดท้ายอีก
เอาเน้นๆเลยเด้อพ่อ
เออโค้งสุดท้ายก็จังเอ่
ค่ะ
อเน้นให้เพิ่น
เอาพ่อเฮาวิ่งหยังพ่อ
โอ้ก็ซ้ำนี่นั่นล่ะก็ตัวเก่าคือเก่าล่ะ
วิ่งหยังพ่องวดนี่
ฮะวันนี้ บ่มีเก่าบ่เอาเงินเด้อ เอฟ ซี
โอ้ ค่ะ
เออบ่มีเก่าก็บ่เอาเงินล่ะเฮา
ค่ะ วิ่งเก้า
สายวิ่งสายแล่นก็วิ่งเก้าล่ะ
วิ่งเก้าล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืมเก้าสอง
เก้าสอง
เก้าหก
เก้าหก
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าเจ็ดสี่คู่เท่านี้ล่ะ
น้าวเก้าเจ็ดสิมาอีกแล้วค่ะ
ไม่จักแล้วมันได้จังซั่นเด้
พ่อ เจ็ดเจ็ดเก้าบันก็ยังมาเจ็ดแปดอีกเนาะพ่อ
แม่นตอนนี้มันก็จะ ตัวนี้ตัวมาจังได๋ล่ะเอาเน้นสองคู่เด้อ
ตัวไหนพ่อ
เก้าสองกับเก้าหก
เก้าสองและเก้าหก
แม่น
เน้นสองคู่ค่ะท่านผู้ชม
กันบ่มักก็พ่อใหญ่เจริญศิลป์จับคู่ให้ก็หาใส่เอา
ค่ะ จังไดเก่ากะมาค่ะท่านผู้ชม
เออก็เฮ็ดไปตาม
สูตร
มันได้นั่นล่ะ
ค่ะ
เออก็โค้งสุดท้ายก็สิแม่นอยู่บ้านพุ่นล่ะเพิ่ง
<laughs> ปานนั้นว่าสิอยู่จักสองเดือน
ที่แรกก็สิอยู่อยู่ล่ะเพิ่นบ่ เอาตามเพิ่นนั่นล่ะตามผู้เพิ่นปัวนั่นล่ะ
ตามผู้เพิ่นปัว แต่ว่าแม่ใหญ่นี่สิบ่อยากอยู่แล้วเนาะพ่อ
โอ้ยถ้าใจว่าจะอยู่หลายเดือนอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นสิบ่ให้อยู่แล้วบางส่ง
อืม
เพิ่นว่าบ่บ่ปัวโดนดอกเพิ่นว่าบ่เกินเจ็ดมื้อว่าซั่นอย่างโดน
อืม นั่น กับ
ก็ดีคือกันแหละหาฝนตกก็คนปลูกมันเพราะว่าสิบ่ได้ไปปลูกมันเนาะ
แม่นอยู่พ่อ เอ้าพ่อบาดนี้ถ้าโค้งสุดท้ายอีกกับเลขบนเด้อพ่อ
โอ้ยเลขบนก็พุ่นละรอรอรอสิ้นเดือนพุ่นละยี่สิบห้ายี่สิบหกพุ่นละจังเอาเลขบน
ได้ได้ได้พ่อ ค่ะ
เอาเลขล่างไปก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะหม่องเพิ่นได้สิได้เงินไปเลขล่างพุ่นละ
ค่ะ ค่ะ เอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อ
จังซั่นล่ะ เอฟ ซี สุดท้ายท้ายสุดก็วันที่หนึ่งเมษายนก็ให้ถูกหวยรวยเบอร์พอได้มีเงินกลับบ้านกลับซองแล้วก็มีเงินเที่ยวสงกรานต์เล่นสงกรานต์เนาะ
ค่ะ ไกลแล้วเด้พ่อ
ใกล้แล้วเด้เดือนหน้าก็บ่โดนเด้
ค่ะ จักหน่อยก็ปีใหม่แล้วเนาะพ่อ
แม่นแม่นเบิดเดียวเบิดเดียว
อืม
อืมจังซั่นล่ะเข้ามาเสียน้ำเสีย
ค่ะ เอาพ่อมื้อนี้จั่งใดก็ขอให้นอนหลับเด้อพ่อ
<laughs>
<laughs>
มันอุกดับเบิลดับเบิลมีแล้วเปิดนี่แล้วมันสิหลับ
โอ้ ค่ะ เอาพ่อขอบคุณหลายๆพ่อ สวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ค่ะได้มาแล้วค่ะ ค่ะ เพราะว่า ล่างไม่ติดเก้า ไม่เอาเงินเพิ่นว่า
โอ้ ครับผม
งวดนั้นเพิ่นก็ว่าแปดคือกันเถ่า
ครับ
เลขแปดนี่ ถ้าแปดบ่มีนี่บ่เอาเงินเพิ่นว่าบ่ถือเลขค่ะก็แม่นความเพิ่นอีหลีค่ะ งวดนี้เก้าค่ะท่านผู้ชมเก้าสองตัวล่างเก้าสองเก้าหกเก้าสามเก้าเจ็ดเน้นสองคู่เก้าสองเก้าหกค่ะ งวดนี้เพิ่นเน้นสามคู่
ครับ
เข้าหมด เข้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะเลขวิ่งพี่น้องก็ต้องรอนี่อีกดิค่ะ นี่
ทิศทางเดียวกันบ่ติ
อาจารย์ผู้ค่ะคณะอาจารย์ผู้มาคนละตัวหรือว่ามาตัวเดียวกันคันว่าตัวเดียวกันก็เบิ่นไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็คันมาคนละตัวคือจังงวดงวดนี่เนาะนี่
อืม จับคู่กัน
จับคู่กันค่ะท่านผู้ชม
ผู้หนึ่งมีแปด ผู้หนึ่งมีเจ็ด
อืม นี่ค่ะท่านผู้ชม ถ้ามาไม่ชนกันประกบกันก่อนค่ะ ต้องขอประกบกันก่อนเนาะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยนะค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอสี่คู่เน้นๆล่างเท่านั้นค่ะ ของพ่อเจริญศิลป์รอโค้งสุดท้ายเทียมี่เพิ่นกับฟันแม่นอยู่ดิ
ครับ
แม่นบอกกับมาเชียร์พ่อเจริญศิลป์
แม่น ครับ
ฟันแม่นค่ะท่านผู้ชมค่ะรอพอโค้งสุดท้ายอีกช็อตหนึ่งใกล้ๆสิ้นเดือนพุ่นอะพอว่าค่ะท่านผู้ชม ที่จริงให้เลขไปเพิ่นบ่ค่อยเปลี่ยนที่พ่อเจริญศิลป์ให้คือให้เลยเนาะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอค่ะเอ่อน้ำเชี่ยถามพอเพิ่นเพิ่นไปนั่นเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นพาแม่ใหญ่ไปรักษาค่ะ ค่ะ ไปไปรักษาอยู่เฮียนอ่าข้าเจ้าค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะก็เว้ากันตะเวนเว้นพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ